เดินชัยมงคลปราสาท
ครับ โฆษกประจำวัดเรา
อันนี้ทราบว่าประมาณยี่สิบโต๊ะในช่วงตอนเพลวันนี้จ้ะ
เสียงเพราะ ชวน
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้อาหารที่
เชิญชวนญาติโยม เป็นที่อัธยาศัยดีครับ
พี่น้องได้นำมานะ
ใจดีครับ
อันนี้ก็เอาส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งหลังจากทำบุญเสร็จก็เดินทางกลับ
ไปนมัสการเจ้าวาดครับ
ขอให้โชคดีกันนะขอลาบ เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพและก็ปลอดภัยเด้อ
วานวานถือกล้องให้ผม
อันนี้ด้วยรักและห่วงใย
ถ่ายที่เจ้าวาด
จากท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็คณะกรรมการวัดนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีมาร่วมบุญร่วมกุศลกับเจ้าวาดครับ
เห็นพี่น้องมาก็ดีใจท่านจากไปก็คิดถึงเนาะ
ทำกิจกรรมเรื่อง
มีโอกาสได้มาทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันกันจ้ะ
ทำงานหล่อพระครับ เป็นอนุโมทนาบุญกับเจ้าวาดเลยครับสาธุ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 
เอาเชิญแวะ อันนี้ตามเสียงไปเลยเด้อ
ดีใจไหมครับวันนี้ที่ทำงานขึ้นมาก็ดีนะดี
ประตูบุญรอท่านอยู่ข้างในนี้จ้ะ แต่หนวดมวลสารในการหล่อพระ
กำลังยุ่งงานรับแขกอยู่ครับเจ้าวาดใจดีมากๆครับ
อยู่ข้างใน
ผ่านไปผ่านมาวัดหลักเม็ดเรายินดีต้อนรับนะครับ
โอ้ยเริ่มแตกต่าง
ญาติโยมมานมัสการได้ครับสาธุสาธุครับสาธุครับครับ
ครับวันนี้จะเป็นรถพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ไปครับเพื่อนๆ ไปอีกจุดหนึ่ง
อุ้ยวันนี้หลายวัดเลยครับพี่น้องครับ
ของงานครับ
พอพระบ่อยๆอันนี้เดี๋ยวก็จะได้ผ่อนคลาย
กองอำนวยการครับ เพื่อนๆกองอำนวยการเพื่อ
เนี่ยความสุขความสบายจะได้เข้ามาทดแทนนะพี่น้องนะ
รับ ญาติที่
ใครที่ว่าดวงตกอกหักความรักไม่สมหวังสตุสตัง
ทำบุญร่วมกัน ได้มาเปลี่ยน
โอ้ยทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอใช้
เปลี่ยนแผ่นทองแผ่นดวง
โรคภัยไข้เจ็บมาลุมเล้านั่นแหละกรรมเก่าตามรังควาน
ร่วมกันครับ มีพุ่มผ้าป่าด้วยนะครับ
ถ้าจะให้ดีละทองแท่งใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจบเท่านั้นแหละพี่ทองที่เคารพ
ขอเชิญร่วมพุ่มผ้าป่า นี่ครับ
นะ
สร้างดวงชะตานี่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจบไปที่หนักก็จะเปลี่ยนเป็นเบาๆก็จะได้หายกลายเป็นศูนย์
พุ่มผ้าป่า นี่กองอำนวยการเพื่อ
จะทำให้จิตใจของเรานั้นสุขสงบร่มเย็นปวงภัยก็ไม่เกิด
แลกเปลี่ยนทำบุญครับ ทำบุญทำกุศล
ฝันร้ายก็ไม่มี
แผ่นทองหล่อพระ
ราศีก็ผ่องใส
นมัสการครับนมัสการ
คิดจะทำกิจการใดๆก็มีแต่ความเจริ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ญและก็เจริญ
นี่ครับ
นะฮะ เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ
ตามกำลังศรัทธาครับทำบุญสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เคยก่อกรรมทำกิจจองเวรกันมา
แผ่นเล็ก
อันนี้เขาก็จะได้มารับรู้และอนุโมทนา
ทำบุญสี่ร้อย ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้
นี่ครับ นี่ครับ
แต่คนมาวัดนี่
ซุ้มบวงสรวง
ฉลาด นะฮะ
ครับประมาณนี้ครับซุ้มบวงสรวงจัดไว้สวยงามลงตัว
พูดกันง่ายๆว่าไม่หลงตายนะฮะ
ครับ ลงตัวครับ สวยงามทีเดียวเลย
เอาตอนนี้ลงทาน
ครับ
นะครับลงทานที่เปิดบริการได้เลย
เจ้าวาด
กรรมการ
องค์กรน่าคิดว่าจะใช่นะครับ
แล้วส่วนหนึ่งท่านใดต้องการจะเอาอาหารมาถวายเพล
อาหาร ก็อยู่ข้างหลังนะครับ
เอามาในศาลานี้ได้เลยเจ้าค่ะลงทาน
นี่คือ ที่บวงสรวง ของงานครับ
ลงทานนี่ต้องแบบนี้
นี่ครับด้วยความอนุเคราะห์
ทานมีแต่ให้นะหน้าตาก็สดใสจิตใจก็เบิกบาน
ครับ เจ้าภาพ เครื่องบวงสรวงทั้งหมด
ผิดกับคนที่เกิดมา
ลงทานก๋วยเตี๋ยว
ทุกยาจก
ธนพล
ทาน
ดอกบัว
หน้าตาก็ยัง
โดยคุณมานพกมลกิติกร
เนี่ยไม่เหมือนกับคนที่ชอบทำบุญสร้างกุศลเนาะ
รัชนนท์ รัชมนครับพงเกษม
วัด มีหล่อพระ
วิวัฒน์ครับ
กฐิน
นี่ครับ
อะไรจะไม่อะไร
มันนี่ครับ
ให้รู้
เป็นผู้อุปถัมภ์ครับ
ไปก็ทำ
อันนี้ครับ จัดไว้สวยงามครับ ไปดูที่เบ้าครับพระครูประดัดเพลิง วันนี้ก็มีนิมิตหมาย จัดงานหล่อพระ ครับ สำหรับเครื่องบวงสรวงนี้มี ผู้อนุเคราะห์แล้วก็มีผู้ปฏิบัติเราไปถามกันครับ ถามกับ เจ้าของ โต๊ะเครื่องตั้งตรงนี้ ว่าทำไมจัดได้สวยงามขนาดนี้ ไปครับเพื่อนๆ ไปดูคนที่ทำตัวเครื่องบวงสรวงเนี่ยครับ มีจิตรกรมีจิตรกร ทำไว้สวยงามครับ จัดไว้ลงตัว ไปครับไปถามดูว่าทำไมถึงจัดได้สวยงามขนาดนี้น่าเรียนรู้ตามครับ ไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเออเครื่องบวงสรวงนี้จากจากไหนครับ
จากกำแพงแสนนี่แหละค่ะ ค่ะค่ะเป็นผู้เอ่อจัดทำแล้วก็ เชื้อเชิญให้เจ้าภาพนะคะ มาเป็นเจ้าภาพคือโรงงานก๋วยเตี๋ยวธนพลโรงงานตาดอกบัวค่ะ มาเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงค่ะ ก็
มีนิมิตหมายที่ดีที่มาทำนี้ ไปเรียนรู้มาหรือยังไงครับบวงสรวง
อ๋อค่ะเป็นเป็นทีมงานค่ะ เป็นทีมงานเป็นทีมงานค่ะ ก็พอดีรู้จักกับพระ อ่าพระอาจารย์เพลินค่ะ ก็เลย คิดว่าครั้งหนึ่งที่มีงาน อ่าหล่อพระนะคะ ก็เลย ได้ชักชวนให้โรงงานก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาร่วมบุญในการอ่าถวายเครื่องบวงสรวงค่ะ เพื่ออัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
นิมิตหมายที่ดี
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดี
ขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมนี่ครับประมาณนี้ร้านอาหาร
ค่ะ
มี ต้องถามหน่อยครับถามนี่คือสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับเออนี่คือเป็นเป็นอาหารอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้า ค่ะ
อะไรนะฮะ
ค่ะ
นี่อาหารชื่ออะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับ ตอนนี้คือจะจัดไปให้อ่าพระพระก่อนพระก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวญาติโยมที่มาหรือว่าให้บริการก็ให้พระฉันก่อนเนาะ ครับอนุโมทนาบุญสาธุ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 ครับ ครับไปแต่คงจะไม่ได้เข้าไป ถามเพราะว่าให้บริการลูกค้าอยู่ เราก็จะถือว่าไปไปกวนเวลาให้บริการครับ แต่ละซุ้มมีชื่อบ่งบอกทั้งนั้นแหละครับว่าชื่ออะไรมั่ง นี่คือ ซุ้ม ก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำให้บริการแต่มีน้ำ มีน้ำครับ ทางด้านนี้ก็มีนะครับ นี่คือเตรียมการนี่ก๋วยเตี๋ยว นี่คือกระเพาะปลาอาจจะเป็นกระเพาะปลา เตรียมไว้ให้รับแขกครับนี่ครับประมาณนี้ กลับไปไปเรื่อยๆครับ ไปอีกครับ คุณอุ้งอิงครับนี่ร้านซุ้มอาหารของคุณอุ้งอิงไปครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับไปครับ บะหมี่เกี๊ยวครับ ครับไปครับ นี่ก็คือชายสี่ให้บริการลูกค้าอยู่ครับ ให้บริการลูกค้าอยู่ นี่ครับ ครอบครัว โตซับลงทานครับ สวัสดีครับผม ขนมปิ่นอะไรอ่ะขนมปิ่นเนี่ยนี่ครับขนมปิ่น ให้บริการกำลังให้บริการ แขก แล้วก็มาผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้แช่อิ่มนำทีมด้วยคุณสุรชัยครับ สุรชัย นะฤทธิชัย สวัสดีทุกท่านนะครับผลไม้แช่อิ่มอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุสาธุ ไปครับ ไปอีกครับ ร้านนี้ ไม่เห็นมีชื่อป้ายครับชื่อป้ายไม่เห็น สวัสดีครับผมสวัสดีครับร้านชื่ออะไรเอ่ย
พงพัชราแซ่เออพงพัชราค่ะ ให้กูเน็บอะไรวะเนี่ย
จากไหนครับจากไหน
อ๋อนครปฐมค่ะ
ผมเพื่ออนุโมทนาบุญออกโรงทานมีอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะ มีขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำยา แล้วก็มีเฉาก๊วย เฉาก๊วย
อนุโมทนาการสาธุ
ค่ะค่ะค่ะ
ทุกท่าน มาร่วมบุญนี้คือ มาอีกจุดหนึ่งครับ โรงเรียนบ้านห้วยด้วนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานของ ของของอะไรนะทีมงานจากจากโรงเรียนบ้านห้วยด้วน
โรงเรียนบ้านห้วยด้วนครับ ตำบลลำกุยอร่อยอ๋อ อร่อยมากเลยครับนี่เหมือนจีนเอาเอาหนึ่งแม่ก่อนโอ้โหเดี๋ยวกัน
กำลังทานอยู่เนี่ย
กำลังทานอยู่พอดีเลย อ่าได้รับวันนี้ได้พาครูและนักเรียนนักเรียนมาเสิร์ฟช่วยเสิร์ฟน้ำ
ครับผม
ครับผม เอ่อรองประธานโรงอ่าโรงเรียนก็มาด้วยนี่ผอเอาคุยกับผอดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าอ่า
สวัสดี
สวัสดี
เอา
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับผอดีกว่า
จากช่องไทยรอไถนะครับเพื่ออนุโมทนาการทำบุญร่วมกัน
ค่ะค่ะวันนี้ก็โรงเรียนห้วยด้วนนะคะกำแพงแสนแล้วก็ครอบครัวรุ่งอรุณแสงทองคณะครูโรงเรียนนะคะก็มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
มีอะไรบ้างครับจาน
มีขนมจีนน้ำยาค่ะ
ยา
ค่ะขนมจีนนี่บอกว่าต้องอร่อยแน่เพราะว่าเป็นแป้งหมักค่ะ
อาจารย์การันตีเองด้วยว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็นำนักเรียนมาเสิร์ฟน้ำด้วย ค่ะค่ะ
โอ้สาธุ
ค่ะค่ะค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ไปครับอีกช่องหนึ่ง มีนักเรียนครับตัวเล็กตัวน้อยหวัดดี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 นักเรียนของอาจารย์ครับ เฉาก๊วยฝรั่งครับ เฉาก๊วยฝรั่งก็มาก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ สวัสดีครับพ่อค้าแนวหล่อๆทั้งนั้นครับให้บริการลงทานเรา ครับ มาร่วมอนุโมทนางานหล่อพระช่วยกันส้มตำด้วยครับ มาอีกที่ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ก็แขกก็ยังมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวคุณสมหวังครับนาคสุข นาคสุขสนนะครับมาเรื่อยๆครับประมาณนี้ครับน้ำ แล้วก็นี่คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับสวัสดีครับ ไหนครับจากไหน
ไอ้ สมุทรสาครกระทุ่มแบนเนี่ย
กระทุ่มแบน ไทยเนาะ ด้วยบุญกุศลรุนแรงมาจากกระทุ่มแบนเลยครับนี่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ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  มาไกลครับจากกระทุ่มแบน มาออกโรงทานนี่คือเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับกระทุ่มแบนอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุสาธุสาธุครับ มีน้ำสาธุสวัสดีครับ
ผู้ช่วยอนุศาสตร์ใจเย็นค่ะ
แต่เห็นบอกป้ายชื่อบอกว่ากั๊กใช่ไหมครับ
ชื่อกั๊กค่ะ ผู้ช่วยกั๊ก ค่ะ เป็นราดหน้าหมูหมักไข่ต้มแล้วก็น้ำพริกค่ะ
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับสาธุสาธุ ครับนี่ออกมาบริการแล้วครับทอดมันร้อนๆเลยครับ ร้อนๆนะครับ ของดีเมืองนนท์จากที่ไหนนะฮะยังไม่ได้ถามที่มา
เมืองนนท์ค่ะทอดมันหน่อกะลานะคะ
ของดีเมืองนนท์ กะลาครับนี่มาแล้วครับเพื่อนๆน่าทานทีเดียวเลยครับ น่าทานทีเดียวเลยมาไกลด้วยครับมาจังหวัดนนท์ด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับจากไหนนะครับทางนี้ครับ
ค่ะ อันนี้
โอ้นี่ของคุณน้ำขิงใช่ไหมครับสวัสดีทุกท่านอ่าวันนี้นิมิตหมายที่ดีเอาไอศครีมมา นี่ครับน่าทานทีเดียวครับเพื่อนๆ ครับจากไหนครับจากไหน
จากหนองจิกค่ะ
จากหนองจิกกำแพงแสนใช่ไหมครับ
กำแพงแสน
โอ้กำแพงแสนบ้านเรานี่ครับมาทำบุญกุศลงานหล่อพระเททองหล่อพระร่วมกันกับหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับไปไปครับเพื่อนๆไปอีกร้านหนึ่ง ก็ยังอยู่ยังอยู่รออยู่ครับ มาอีกครับมา อ่า ผัดหมี่น้ำส้มเกล็ดหิมะ ครับนี่ก็คือผัดหมี่มาแล้วครับ ผัดหมี่ได้มาแล้ว ครับ ผัดหมี่มาแล้วครับ ของคุณอภิสิทธิ์อ่าโต ยานนท์ครับโตยานนท์คือ ผัดหมี่ครับน่าทานทีเดียวครับ ครับครับสวัสดีครับจากไหนครับผม กำแพงแสนครับ โอ้ด้วยอนุโมทนา ครับผม บุญร่วมกันเนาะ ครับ เพื่องานหล่อพระให้ให้บุญสูงส่ง ครับสาธุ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 ครับ วัดหลักเม็ดของเราเพื่อให้ลง ออกลงทานให้ญาติโยมที่ผ่านไปมาได้อิ่มบุญและอิ่มท้องด้วยกันสวัสดีครับผมอนุโมทนาไปด้วยกันนะครับสาธุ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  ครับสาธุ มาจากไหนครับ
กำแพงแสนค่ะ
แพงแสนเพื่อออกลงทานครับ ก๋วยเตี๋ยวป้าจิ๊ด นี่ครับมาดู มาดูแม่ค้ากำแพงแสนครับ ออก ร่วมไง อ๋ออนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุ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 
ทางการบ้าน รู้แหละ
ครับนี่ด้วยความอนุเคราะห์จาก โรงเรียนบ้านห้วยด้วนครับ ท่านอาจารย์ใจดีนำศิษย์ มาแจกน้ำเพื่อออกลงทานช่วยกับญาติโยมที่เดินทางผ่านไปมาร่วมบุญร่วมกุศลหล่อพระ เดี๋ยวเข้าไปถามกันครับว่า มีจุดประสงค์หรือว่าความต้องการที่จะช่วยบุญช่วยกุศลยังไงไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์จากไหนครับ
จากโรงเรียนบ้านห้วยด้วนนะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้รับความ เมตตาที่พระอาจารย์เพลินได้ให้โรงเรียนบ้านห้วยด้วนเนี่ยได้มาเสิร์ฟน้ำ นะเพื่อบริการประชาชนที่จะมา ทำการหล่อพระพุทธรูป นะวันนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นบุญกุศลของโรงเรียนบ้านห้วยด้วนคุณครูคณะครู นะคณะกรรมการศึกษาและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับ ครับนะ
ด้วยอนุโมทนาการ
วันนี้
ร่วมบุญร่วมกุศลทางวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับนะ
นิมิตหมายที่ดีวันนี้เราได้บุญได้กุศลอิ่มบุญอิ่มท้องทุกท่านร่วมงานร่วมร่วมกิจกรรมหน่วยงานต่างๆเพื่อให้งานทะลุไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอเคขอบพระคุณสวัสดีครับสวัสดีครับนักุ
ครับสาธ
เรียนทุกท่านสวัสดี ครับโอเคครับ ส่วนโน้นก็เป็น ซุ้มพวก สำหรับแผ่นดวงแผ่นทองเพื่อจะบรรจุเบ้าหลอมครับ แล้วก็มีพระป่าด้วยนะครับ ครับญาติ สายบุญของเรา สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับร่วมบุญร่วมกุศล จากไหนครับมาจากไหนครับ
มาจากทุ่งน้อยค่ะ ค่ะ มาจากน้อยค่ะ
โอ้มาร่วมบุญร่วมกุศลจาก ทุ่งน้อยมาหล่อพระวัดหลักเม็ด
มารอวัดรักมิตร
ร่วมกับเจ้าวาด
ร่วมเจ้าวาดค่ะ
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ ได้บุญเยอะๆนะครับ ขาใหญ่ ทานไอติมอยู่ ข้างหลังด้วยนะครับ ไปครับญาติโยมกำลังมา ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับมาเลยครับ เริ่มมีญาติโยมเริ่มทยอยมา เวลานั้นก็จวนแจเข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ครับ ครับขอบคุณมากครับผม นมัสการหน่อยสวัสดีครับแม่ชีครับเนี่ยจากไหนครับ แม่ชีจากไหนจากมาจากนี้
ปักแม่ลายค่ะ
ครับโอ้แม่ชีจากวัดปากไม่ลาย ร่วมบุญร่วมกุศลครับ เพื่องานหล่อพระ สาธุสาธุสวัสดีครับช่างครับ
สวัสดีครับ
จากไหนครับช่างที่มาในวันนี้
อ๋อ อยู่นครถมนะฮะ วัดสองห้องนะฮะ โรงหล่อ
ชื่อทีมงานชื่อชื่อทีมงานของของช่างชื่ออะไร
ไม่ โรงหล่อไมตรีนะฮะ
สามารถจะบอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
อ๋อ ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ศูนย์สี่ห้าห้าฮะ
ห้าห้า
ช่างบอยอะฮะ โรงหล่อไมตรี มากไมตรี ครับ
ติดต่องานหล่อพระ
ครับ
ติดต่องานเทปูนรับไหมครับ
เทปูนส่วนมากไม่ ไม่ ไม่ค่อยรับนะฮะ ส่วนมากจะหล่อ แล้วก็ งานฉีดเหวี่ยงปั๊มเหรียญ ครับ
วันนี้ก็ ดีใจไหมครับที่มาได้หล่อพระวัดไม่ลาย
ดีใจครับ
เป้าหมายคือให้ให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ใช่ใช่ครับผม
อนุโมทนาไปด้วยกับช่างนะครับนะ
ครับ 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 สาธุครับ ครับ สวัสดีครับ